ด่วนๆมาแล้วรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็ดปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2568เนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากหา lottery กันเนาะจ้ะ เลขเพิ่นเข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้องสำหรับแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนนั่นก็คือ9779เด้อพี่น้องเด้อให้เขาตรงๆเนาะจ้ะ3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้679เนาะจ้ะเลขออก779พี่น้องให้เขา2ตัวบน79จ้ะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1กุมภาพันธ์2568กันต่อเลยจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็สั่งวิ่งรูด7กับ3เนาะจ้ะสั่งวิ่งรูด7กับ3ฟันให้ไปที่หลัก7จุด2ตัวที่ให้ก็คือ73 76 78 36 38แล้วก็68เนาะจ้ะเลขวินเพิ่นก็คือ7368จ้ะ3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่092นะพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว092นะจ้ะต่อด้วยเลขของโรงพยาบาลเนาะจ้ะนั่นก็คือ502ตัดเลน50 20 02และ05จ้ะแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วมักเห็นแล้วชอบก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถกันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะแนวทางให้เขามาแล้วหลายงวดติดนะจ้ะแนวทางแม่น้ำหนึ่งบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางแม่น้ำหนึ่งนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า